นายกรัฐมนตรีนะครับก็เร่งส่งเสริมบทบาทของสตรีและเรียกร้องความเท่าเทียมกันระหว่างชายหญิงครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน Because I am a Girl พร้อมกล่าวปาฐกถาหัวข้อบทบาทของผู้หญิงและความเท่าเทียมของหญิงชาย โดยชื่นชมองค์การ Plan International ที่มุ่งพัฒนาชุมชนให้เด็กเป็นศูนย์กลางทั้งในและต่างประเทศ รณรงค์ต่อสู้เพื่อความเสมอภาคทางเพศเพราะทุกคนนะครับต้องการการปกป้องและได้รับผลประโยชน์อย่างเท่าเทียมตามกฎหมาย ซึ่งรัฐบาลจะดูแลความเป็นอยู่ของสตรีและเด็กผู้หญิง ตั้งแต่การสร้างความเข้มแข็งแก่ครอบครัว ปรับปรุงระบบการศึกษาและความยากจน เชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาผ่านความเข้าใจ และร่วมกันปฏิเสธความรุนแรงในสตรี สำหรับตัวเองนั้นนะครับนับว่าโชคดีที่ได้รับโอกาสและสนับสนุนจากครอบครัวพร้อมขอบคุณประชาชนนะครับที่ให้โอกาสในการปฏิบัติหน้าที่จนประสบความสำเร็จครับ